มาค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะกินกาแฟตอนเช้าๆ นะคะ กาแฟดำเด้อค่ะทุกคนค่ะ กับอะโวคาโดเหมือนเดิมเช่นเคยเนาะหมู่เจ้าพี่น้อง นี่เลยค่ะ ชึบ เราก็ได้อะโวคาโดมาแล้วครึ่งลูก จริงๆ แล้วอะโวคาโดนี่กินวันละครึ่งลูกก็พอเด้อค่ะทุกคนค่ะ กินเยอะไปก็ไม่ดี กินน้อยไปก็ไม่ดีเนาะทุกคน ดังนั้นแล้วเราก็กินให้ปริมาณที่พอเหมาะนะคะ วันนี้เราจะปอกอะโวคาโดแบบนี้เด้อค่ะทุกคนค่ะ เราจะปอกตามสไตล์เราแบบนี้เลยนะคะทุกคน บางวันเราก็จะเอาช้อนแกะออกเนาะพี่น้อง แต่มื้อนี้เฮาสิใส่แบบนี้เด้อค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ เราก็จะได้มาประมาณนี้เลยทุกคน ชึบ อาจจะไม่สวยนะคะทุกคน เราทำกินเองเนาะ เราไม่ต้องเน้นหน้าตา เราเน้นคุณภาพว่าซ่านหมู่เจ้าพี่น้อง ชึบ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ